ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีชื่อเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญแจกทานนะครับ จัดสร้างขึ้นมาในปี 2540 ตอนที่หลวงปู่ทิมท่านมีอายุครบ 7 รอบก็คือ 84 ปีนั่นเองนะครับ สำหรับพิมพ์เหรียญแจกทานที่จัดสร้างขึ้นมาในปี 2540 ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครบ 7 รอบนะครับ จะจัดสร้างมาเป็นเนื้อทองแดงและเนื้อนวะหน้ากากทองคำ มีการจัดสร้างเป็นแค่ 2 เนื้อนะครับ เป็นเนื้อทองแดงและเนื้อนวะหน้ากากทองคำ เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาดูพระดูนะครับ นี่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ สร้างประมาณ 1,000 เศษๆแค่นั้นเองนะครับสำหรับเหรียญเนื้อนวะหน้ากากทองคำ มีโค้ดตอกอยู่ 3 ตัวนะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว และมีหมายเลขประจำองค์กำกับ สร้างแค่ 1,000 เศษๆสำหรับเนื้อนวะหน้ากากทองคำ แต่ถ้าเป็นเหรียญทองแดงนี่ถ้าจำไม่ผิดคิดว่าน่าจะประมาณ 20,000 เหรียญหรือ 30,000 เหรียญนะครับสำหรับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ แต่เนื้อนวะหน้ากากทองคำนี่สร้างแค่ 1,000 เศษๆ และจะสร้างขึ้นมาเป็นแค่ 2 เนื้อ ด้านหลังนะครับ จะมีรายละเอียดกำกับบอกไว้เลยนะครับนะฮะเป็นเหรียญแจกทานที่ระลึกฉลองอายุ 84 ปีหรือ 7 รอบของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ในปี 2540 พิจารณาดูเหรียญนะครับ นี่ขอบด้านข้างเหรียญฮะถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับเหรียญของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ที่มีการออกแบบและจัดสร้างขึ้นมาได้ลงตัวและสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญแจกทานรุ่นนี้นี่ครับโค้ดหมายเลขกำกับประจำองค์นะครับจัดสร้างเพียงแค่ 2 เนื้อนะครับ เป็นเนื้อทองแดงและเนื้อนวะหน้ากากทองคำโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เหรียญแจกทานหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ระลึกฉลองครบรอบอายุ 84 ปีหรือ 7 รอบในปี 2540 งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ